โอเคครับผมวันนี้เนี่ยพี่จะมาสอนวิชาเคมีแล้วกันในหัวข้อของปริมาณสารสัมพันธ์เนาะ ไอหัวข้อเนี้ยเป็นหัวข้อที่ค่อนข้างที่จะสำคัญเลยเพราะว่า ไอ หัวข้อเนี้ยเราสามารถเอาไปต่อยอดหัวข้ออื่นที่เราจะเรียนในวิชาเคมีได้เนาะเช่น สมดุลเคมีต่างๆเนาะ ที่เป็นอาจจะเป็นไฟฟ้าเคมีอย่างเงี้ย เราได้ใช้หมดเลยจากไอ้ตรงนี้เนาะ โอเคเรามาเข้าคำถามเลยดีกว่าเนาะ คำถามนี้เขากำหนดสารละลายแอมโมเนียมฟอสเฟต 6 โมลาร์มาให้จำนวน 500 ลูกบาศก์เซนติเมตรด้วยกันเนาะ โจทย์เขาถามว่าจะมีจำนวนไอออนบวกกี่ไอออน โอเค ไอ้คำว่าจำนวนบวก จำนวนไอออนบวกเนี่ย มันเกี่ยวข้องกับอะไรได้บ้าง ไอออนเนี่ยเกี่ยวข้องกับตัวของโมลเลยเนาะ ไอออนสามารถ เปลี่ยนไปเป็นโมลได้เนาะ เปลี่ยนไปเป็นโมลอย่างนี้ แล้วโมลมาจากไหนได้บ้างเนาะ โอเคตอนนี้เราไม่รู้แล้วล่ะเรามาอ่านโจทย์ดีๆกันดีกว่า เหมือนโจทย์จะมีโมลาร์ กับปริมาตรมาให้ โมลเนี่ย มันจะมีสูตรหนึ่งอยู่เนาะโมลเท่ากับ CV ซึ่ง V เนี่ย มีหน่วยเป็น ลิตรนะถ้าจะเขียนสูตรนี้ วงเล็บแล้วกันว่าเป็นลิตรเนาะ แล้วเราจะเอามาจากไหนล่ะ ก็ในโจทย์นี่แหละครับ <laughs> เอาไว้ติดตลกนะติดตลก <laughs> โอเคเรามาแก้โจทย์กันดีกว่าแก้สูตรเนาะ โมลเท่ากับ CV เนาะ โมลเท่ากับ CV เราก็แทนค่าจากโจทย์เข้าไปเลยเนาะ โจทย์เขาให้มา6โมลาร์ แล้วก็ให้ปริมาตรมา500 ml หรือก็คือ 0.5 ลิตรนั่นเอง ก็จะได้ออกมาก็คือ3โมล 3โมลนี่คือ3โมลของอะไร3โมลนี้เป็น3โมลของ แอมโมเนียมฟอสเฟต โอเคแล้วเขาถามหาไอออนบวกใช่ไหมแสดงว่า ไอตัวเนี้ยแอมโมเนียมฟอสเฟต ต้องมีไอออนบวกและไอออนลบปนอยู่ด้วยกันเนาะ แล้วเราจะรู้ได้ยังไง อันนี้เราก็ต้องนั่งนึกสูตรเคมีแล้วอะว่าสูตรเคมีของแอมโมเนียมฟอสเฟตเนี่ยคืออะไร แอมโมเนียมเนาะ แอมโมเนียมเนี้ย เขียนได้ว่า NH4 บวกเนาะ แอมโมเนียม NH4 บวกโอเค แล้วฟอสเฟตเขียนได้ว่ายังไง เขียนได้แบบนี้นะครับ PO4 3ลบ หลังจากนั้นเราก็เอา2นี้มาประกอบกันเนาะ เขียนข้างๆก่อนแล้วกัน นี้ เป็นแอมโมเนียมฟอสเฟต แต่ว่าแน่นอนครับจำนวนไอออนเนี่ยมันไม่เท่ากันเนาะ PO4 เนี่ยมีต้อง3ลบเลย3ลบ แต่ว่า NH4 บวกมีบวกเดียว ดังนั้นถ้าเราเอามาประกอบกันเนี่ย ตัวของไอออนก็ต้องเท่ากันใช่ไหม ดังนั้นเราเลยต้อง ใส่เลข3เข้าไปด้วย เดี๋ยวใส่วงเล็บเป็นสีเขียวได้ดีกว่าจะได้ไม่สับสนเนาะ เพราะว่ามีอยู่บวกเดียวเนาะ1บวก เราใส่ให้มัน3ตัวมันจะกลายเป็น3บวก เพื่อเอาไปชนกับ3ลบเนาะมันจะได้เท่ากันอยู่ด้วยกันได้ เอาล่ะ เรารู้ว่านี่เป็นไอออนบวกใช่ไหมเนี่ยไอออนบวก สีไอออนบวกนี่ นี่ก็ไอออนบวกเนาะ โอเค เราต้องแปลงโมลตัวนี้เป็นไอออนแล้วล่ะ มีอยู่3โมลเนาะ ของไอออนบวก เราเอา3ไปคูณ3ทำไมต้องคูณ3เนาะเพราะว่า จะเรียกว่ายังไงดีไอ้ตรงเนี้ยมันเหมือนเป็น1โมลใหญ่ๆเนาะเอ้ย1ก้อนใหญ่ๆดีกว่า ซึ่งมีส่วนประกอบคือ NH4 บวก3ก้อน อันนี้ อาจจะว่าไม่เป๊ะมากแบบว่าให้เห็นภาพเฉยๆเนาะของจริงมันอาจจะไม่ได้อยู่กันแบบนี้ก็ได้เนาะ แล้วก็ PO4 สี นี้มันอยู่ด้วยกันแบบนี้เนาะ ซึ่งก้อนนี้ถ้าอยู่ด้วยกัน 6.02 คูณ 10 ยกกำลัง 23 ก้อน หรือว่าโมเลกุลเนี่ย เขาจะเรียกว่า1โมลใช่ปะ แล้วเขาถามหาไอออนบวกใช่ไหมไอออนบวกก็คือ3อันนี้ ก็คือ ใน1โมลใหญ่เนี่ย คือโมลของNH4 3 PO4 เนี่ยนะ มันจะมีค่า เท่ากับ3โมลของ Na บวกแบบนี้ เอ้ย NH4 บวก อันนี้พอเข้าใจไหมครับ คือ1ก้อน1ก้อนใหญ่เนี่ยมันมี2อย่างเนาะ ด้านในก็คือเป็นแอมโมเนียมกับฟอสเฟต แอมโมเนียมเป็นไอออนบวกเราก็เลยต้องการนับจำนวนไอออนบวกตรงเนี้ย แล้วตอนที่เรานับออกมาเนี่ยเราก็สามารถเขียนความสัมพันธ์ได้ว่าแบบนี้เนาะ หรือว่าถ้าโจทย์นี้เขาถามเป็น เขาอยากรู้ไอออนลบล่ะ เราก็สามารถเขียนได้ว่า เราสามารถแปลงออกมาเป็น1โมล ของ PO4 3ลบได้เหมือนกัน จะเขียนเท่ากับอย่างนี้ก็ไม่เชิงเนาะไม่รู้เหมือนกันว่าเราควรเขียน ไอ้ตรงนี้ได้ <laughs> เขียนสัญลักษณ์ตรงนี้แทนยังไงดีเนาะแต่ว่าพี่ขอเขียนแบบนี้แล้วกัน ซึ่งเราจะใช้ตัวของ NH4 นี้ อ่ะ อาจจะดูอ้อมค้อมไปไกลสักหน่อยเนาะแต่ว่าอยากอธิบายให้ทุกคนเข้าใจเนาะ โอเคจำนวนของไอออนบวกเนี่ยก็คือ1โมล ของ สารตัวใหญ่เนี่ย มีตัวเล็กอยู่3ใช่ไหม และสารใหญ่ของเรามีอยู่3โมลดังนั้นเราก็มาคูณกัน เราก็จะได้9ใช่ปะ คูณกันนะคูณกัน คูณกันออกมาได้9โมลของ แอมโมเนียมเนาะ แล้วเขาถามว่ากี่ไอออน1โมลมีค่า 6.02 คูณ 10 กำลัง 23 ใช่ไหมก็ เอา 6.02 เนี่ยไปคูณกับ9เนาะ คูณ9เปลี่ยนสีชมพูก่อนแล้วกัน ซึ่งถ้าคำนวณออกมาแล้วเนี่ย ประมาณเราได้ไหม6 9 54แล้วกันเนาะประมาณ 5.4 คูณ 10 ยกกำลัง 24 ไอออน หน่วยก็เปลี่ยนนะเนี่ย อ่ะ สำหรับข้อนี้ก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ ถ้าใครสงสัยอะไรก็สามารถพิมพ์ทิ้งไว้ในคอมเมนต์ได้เลยเนาะ แล้วก็ถ้าใครสนใจจะเรียนเนี่ย ก็ แอดไลน์มาได้เลยเนาะ พร้อมเรียนได้เลยครับผม <laughs> โอเคก็คลิปนี้ก็ลาก่อนนะครับสวัสดีครับผม